เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวนะครับ ของด่านสุดท้ายนะครับ จาก chapter ที่ห้านะครับ จะเป็น ห้าทับสิบ นะครับผม ในด่านนี้นะครับ เราต้องสู้กับอังชันตีนะครับ เป็นโตปังน้องหมึกนั่นเองนะครับ ด่านนี้ผมบอกเลยนะครับ ตอนที่ผมมาถึงช่วงแรกๆนี้ยากมากเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณหลายวันแล้วกว่าจะผ่านนะครับเรามาดูที่ตัว quest เลยดีกว่าครับตัว quest นะครับเขาต้องการอาวุธธาตุแสงนะครับ ในการตีพาร์ทเบรกของอัชชันตีนะครับ และภารกิจที่สองนะครับ เราต้องได้รับผลของ shield pack นะครับสามครั้งนะครับ ภารกิจที่สามนะครับ เราต้องไม่โดน damage จากพื้นนะครับ เกินห้าครั้งนะครับผมอันนี้เขาอนุโลมให้เยอะหน่อยนะครับ ภารกิจที่สี่นะครับ เราต้องมีฮีโร่ในทีมเราไม่ต้องไม่ตายเกินหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะค่อนข้างยากครับมาตอนแรกๆนะครับในการเก็บดาวนะครับ ภารกิจที่ห้านะครับ ต้องมีมูรามาสายอย่างทีมและภารกิจสุดท้ายครับฮีโร่ในทีมเราทั้งสี่ตัวนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าสองดาวนะครับ โอเคครับเราเข้าไปดูในตัวด่านดีกว่าครับว่าหน้าตาด่านจะเป็นยังไงนะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ยากมากครับเพราะเป็น chapter สุดท้ายเป็นด่านสุดท้ายของ chapter นะครับโอเคครับตอนแรกก็สุดเป็นตัวด่านที่เรียบร้อยครับ ในด่านนี้ก็จะมีหนวดมาเยอะแยะมากมายนะครับผม
一刻も早く。
นะครับจะเริ่มเดินเลยนะ
どんな任務であショータイム。
อย่างแรกนะผมจะแนะนำให้เราตัวละครเรานะครับ พยายามอย่าเพิ่งรีบเคลียร์พวกนี้ให้หมดนะครับ แนะนำให้เก็บ ulti ก่อนไปถึงตัวบอสนะฮะ
痛みは生きている証です。
เดี๋ยวจะเดินประมาณนี้นะครับ
どんな任務であっても
กระจายกำลังไปนะครับ
この手で勝利に導く。
ตรงหนวดไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับหนวดมันตีไม่ค่อยแรงนะจะมีปัญหาตรงตัวบอสที่เขาไล่ debuff ให้ใส่เราทุก turn นะครับ แต่ผมจะเล่นยื้อๆไว้หน่อยนะฮะ
狩りの時間だ。
ครับจะเดินเห็นแค่ประมาณนี้นะ พยายามจะยื้อๆไว้นะครับ เอาแล้วผมอ๋อเสียเลือดจากการที่ฝั่งนู้นเขาตายนะหนวดตีนะครับ ผมจะ
一刻も早く。
ตีแค่
怪我人、
ショータイム。
ตัวเดียวนะครับ
怪我人はど、
決着をつけ。
ผมตัวเดียวนะครับจะไม่โถมเยอะนะ
怪我人はどこですか？
เราต้องเหลือเลือดไว้ด้วยนะครับ เพื่อเราต้อง end turn นะครับ อู้อย่าตายนะครับอย่าตายนะ เดี๋ยวผมจะถอยนะครับ ผมจะไม่ตีเขานะครับ
一刻も早く。
どんな任務。狩りの時間。
เพราะเราต้องเก็บ ulti นะครับไว้ตีกับอาชันตีนะครับ
怪我人はどこですか？
โอ้เราจะโดนพื้นเผาตายไหมเนี่ย
怪我人はどこですか？
ผมเราเสียวจังเลยครับโอเคครับยังรอดอยู่นะ เอ่ออย่างนี้มันจะตายเอาดิโอเคครับยืนประมาณนี้เนาะ
一刻も早く。
น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บ ulti กันได้ครบหมดทุกตัวนะครับ เราก็จะมา action กันเลยดีกว่าเพื่อจะไป
狩りの時間。
一刻も早く。
ถึงด่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางหน้าของ น้องเคียวนะครับ เก็บโล่ไปด้วย โอ๊ย ลืมไปนะไฟเป็น true damage นะเราเสียเลือดนะ
償いなさい。
อ้าวเราลืมตีหนวดนี่เอง
狩りの時間だ。
決着をつけるわ。
怪我人はどこですか？
一刻も早く。
ให้น้องเคียวมารับฮิวดีกว่าครับ
狩りの時間だ。
โอเคครับประมาณนี้นะครับ อ่าครับเราก็มาถึงตัวบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวอันหน้าอาชานติจะยืนอยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับเราต้องระวังนิดนึงนะครับผม
狩りの時間だ。
เขาหนวดเขาไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แต่ตัวปวดตรงที่ตัวบอสนะครับ นี่นะ เขามีเลือดเขามีพาร์ทอยู่ ห้าพันแปด นะครับเลือดมีอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมแนะนำ turn แรกนะครับเรายังไม่ต้องทำอะไรครับ
一刻も早く。
เรามายืนตรงนี้ก่อนนะครับ
どんな任務であっても
ยืนยื้อไว้นะครับให้เขาเดินมานะ
この手で勝利に導く。
เราจะเคลียร์หนวดสองหนวดนี้นะครับความจริงนะครับ
狩りの時間だ。
แต่ผมอยากยืนยื้อไว้ก่อนนะ
一刻も。
決着をつけるわ。
นะครับเราจะต้องเคลียร์หนวดสองหนวดนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
くらえ。
แล้วก็เราจะถอยนะครับ
狩りの時間だ。
ให้ทางด้านของอาชันตินะมายืนติดทางด้านของบ่อพิษนะครับ
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
นี่ครับตอนนี้ครับเขาไล่ debuff ใส่เราหนึ่งทีนะครับจะไล่ใส่ทุกๆ
ショータイム。
turn นะครับ มันจะทับซ้อนทับกันไปเรื่อยๆนะ
痛みは生きている証。
どんな任務であっても
ครับผมจะยิง ulti เนาะ
この手で勝利に導く。
เพื่อจะได้เก็บทวน ulti ด้วยนะครับ
決着をつけるわ。
狩りの時間だ。
เขาจะตีเป็นวงกว้างนะครับผมแนะนำให้เรายืนประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ติดบ่อพิษนะครับผม นี่ครับพอทางด้านของอาชันติมายืนอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ
ショータイム。
เราก็ยืนอย่างนี้แล้วครับ
どんな任
怪我人はどこで？
どんな任務
ยืนบล็อกไว้นะครับ
一刻も早く。
怪我人はどこですか？
ประมาณนี้ครับผม เราต้องยืนบล็อกอย่างนี้ไว้เรื่อยๆนะครับเพื่อให้เขาแช่บ่อพิษนะครับ
くらえ。
โอ้พลาดละอันนี้เขา เดินหนี position ผมมานะ
狩りの時間だ。
เดี๋ยวผมจะ
痛みは生きている証です。
เดินลงมานะครับเขาน่าจะต้องเดินมาทางนี้นะ
狩りの時間だ。
โอเคครับผมจะยืนประมาณ position เดิมครับเผื่อเขาจะต้องเดินลงมานะครับ คิดว่าเขาน่าจะต้องเดินกลับมาโอเคครับ เอ่อ
償い。
決着。ショータイム。
เดี๋ยวผม ulti เลยดีกว่านะครับ
さて、お仕置きの時間だ。
นะครับผมจะแนะนำให้ยืน position มันเป็นประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าเราจะได้ทำให้เขายืนแช่บ่อพิษนะครับไปเรื่อยๆนะผม
痛みは
決着。
をつけるわ。
เดี๋ยวจะไม่ ulti นะครับเดี๋ยวเขาจะตายก่อนครับ เดี๋ยวจะให้เขาดูดูนะว่าเอ้าผม
決着をつけるわ。
ขออภัยครับผมเปิดลั่น ulti ไปแล้วที่เรากดยกเลิกไปแล้วเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวผมจะจบเลยนะครับ แล้วก็พ่นไฟใส่เป็นทีนึงครับ ปั่นปั่นปั่นไปครับ ต่อไปอาชานติเขาจะ ulti นะฮะ
もう
ติเขาจะไปเรียกหนวดยักษ์มาตีนะครับ
止められない。くらえ。
ซึ่งจะทำให้เราติด stun นะครับแต่ว่า
怪我人はどこですか？
ติดแค่ตัวเดียวนะครับ อืม ผมจะทำยังไงดีนะ
ショータイム。
อย่างนี้แล้วกัน
怪我人はどこですか？
決着をつけ。
怪我人はどこですか？
น่าจะโดนทุกตัวป่ะครับ ผมจะเขาไม่น่าจะเดินขึ้นมาเนาะ
えい。
โอเคครับเขาจะยืนยืนเป็นประมาณนี้ก็ได้นะ แนะนำนะครับเพราะว่าเราต้องยืนไม่ให้เขา ออกจากบ่อพิษนะผม เพราะว่ามันจะได้เสียเลือดทุก turn นะครับ เพราะถ้าเกิดเราเดินไปถมถมไปตีอย่างเงี้ยครับ
狩りの時間だ。
มันจะไม่เสียเลือดนะครับแล้วเราจะเสียเลือดฟรีนะครับเพราะว่าทางด้านของอาชันตินะเขาจะ
償いなさい。
burn เลือดเราทุก turn นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
狩りの時間だ。
ว่าเลือดเราจะลดนะครับเดี๋ยวผมจะอย่างนี้เนาะจะได้ไม่มีใครได้ฮิวนะครับ
怪我人はどこですか？えい。
นี่ครับเห็นไหมครับมันจะลดทั้ง damage แล้วแล้วลดเลือดเราทุก turn นะครับ
くらえ。
一刻も。
狩りの時間だ。
นี่ โอเคน่าจะ รอดอยู่เนี่ยครับเห็นไหมครับจะลดเลือด
えい。
turn ละหกร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับทุก turn นะครับ ซึ่งมันแรงมากๆครับสำหรับฮีโร่เรานะ
狩りの時間だ。
怪我人はどこですか？
ショータイム。
決着をつけるわ。
โอเคครับเดี๋ยวผมฆ่าเลยดีกว่านะครับ
ショータイム。
一刻も早く。
จะตายก่อนสักก่อนนะครับ
怪我人はどこですか？
อ่าเกลฮิวไปครับ
私に
เติมเลือดนะครับ
任せてください。
一刻も早く。
これが私の裁きよ。
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับอ้าวอ๋อเหลือหนวดนะขออภัยครับผมคิดว่า
狩りの時間だ。
痛みは
ฆ่าบอลแล้วจะจบเลย
一刻も。
どんな任務であっても
ที่เหลือก็ต้องต้องมาเคลียร์หนวดนะครับผม
この手で勝利に導く。
それ。
อู้จะตายนะครับ จูเลียผม ตายไปเนี่ย
ショータイム。
痛みは。
どんな任務であっても。
แย่แล้วครับจูเลียผม
一刻も早く。
ฮิวขึ้นมาสามร้อย ตอนนี้เลือดไปเท่าไหร่ อุ้ยลดไปสามร้อยนะฮิวมาเหมือนไม่ฮิวนะครับเกือบตายครับ โอเคครับในด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ด่านนี้ต้องเดินแบบให้ระวังนิดนึงนะฮะ พยายามหาตัวละครมาผัดกันแทงก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้อาชานติมันเดินหลุดออกจากบ่อพิษนะครับผม มันน่าจะเป็นวิธีการที่ เล่นที่ดีที่สุดแล้วครับใน ความคิดของผมนะโอเคครับในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วน ในคลิปหน้านะครับเราก็จะขึ้น chapter ที่หกกันแล้วนะครับเป็นยังไงยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย